รถตัดหญ้าใบวายโกลเด้นฮอร์นจัดโปรโมชั่นราคาเปิดตัวสุดพิเศษ เคยไหมครับ เวลาจะตัดหญ้ารกนิดรกหน่อยไม่ยากหรอก แต่ก็ไม่เคยง่ายสักที ปัญหานี้จะหมดไปถ้ามี รถตัดหญ้าใบวายโกลเด้นฮอร์น เพราะรถตัดหญ้าใบวายสามารถดันใบตัดลุยเข้าไปได้เลย ตัดแล้วบดละเอียดให้ด้วย แม้กระทั่งต้นไม้อ่อนเล็กๆน้อยๆก็ตัดบดได้ ตัดเสร็จไม่ต้องมาเก็บอีกย่อยสลายเร็วเป็นปุ๋ยไปเลย ตัดสบายหยิบใช้งานตอนไหนก็ได้ รถตัดหญ้าใบวายรุ่น เอฟ ห้าศูนย์เจ็ด ขนาด เจ็ด แรงม้า ตัวเล็กน้ำหนักเบา คล่องตัว ราคาปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท จัดราคาเปิดตัวสุดพิเศษเหลือ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท รถตัดหญ้าใบวายโกลเด้นฮอร์นรุ่น เอฟ ห้าหนึ่งสาม อี ขนาด สิบสาม แรงม้า สตาร์ทด้วยระบบไฟฟ้า ราคาปกติ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท ราคาเปิดตัวสุดพิเศษเหลือ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท
รถตัดหญ้าใบวายซื้อที่ไหนก็ได้ แล้วทำไมต้องโกลเด้นฮอร์น
เพราะเราเป็นมืออาชีพ มีช่างบริการดูแลตลอดการใช้งาน ซื้อแล้วไม่ทิ้งแน่นอน สนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางด้านล่างเหมือนเดิม โทรเลย หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ แล้วทักเข้ามาได้เลย ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นนะครับ โปรมีจำนวนจำกัด รีบเลย คุ้มจัด ไม่ควรพลาด